สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พา มาข้างนอกเดี๋ยวพี่น้องอยู่ตรงหน้าห้าง แอดจงพามานั่งเล่นหน้าห้างข้างๆที่ทำงานแอดจงจ้าพี่น้องนี่นี่นี่อะไรเนี่ยหลอดไฟหลอดไฟพี่น้องงาม มาชมหลอดไฟพี่น้อง นี่ โอ้หลอดไฟเขาทำยาวไปถึงนู้นนะพี่น้อง ต้นอะไรเนี่ยพี่น้อง งามเลย อืม มีดอกไม้หลายอย่างพี่น้อง โอ้นเขาทำหลอดไฟยาวไปถึงนู้นพี่น้อง โอ้น วันนี้ออกมาข้างนอกเด้อพี่น้องเลยเอาวิวธรรมชาติ ตอนเช้าๆไม่ส้ม อยู่หน้าห้างพี่น้อง ทางรถไฟเด้อพี่น้องข้างบนนั่นทางรถไฟ